นะใช้น้ำยา
สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ วันนี้ผมก็นำรถ Honda Click หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ เนาะขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ ท่านที่ชอบดูการทำรถซ่อมรถหรือว่า
อย่างนี้ต้องทำให้มัน
มาหาช่างเนาะแต่ขออภัย เอฟ ซี ที่ไม่ได้ชอบดูแนวนี้นะครับ อันนี้ไปทำอะไรช่างเล็ก
อันนี้ทำความสะอาดให้มันปกติครับ
แบบ ก็คือล้างไอ้ชุดคาร์ดชุดอะไรใช่ไหม
ใช่ครับล้างเขาค่อยไปเป่าออก
อ่าแล้วเมื่อกี้ที่ถอดมาคือ
เป่าเอาขี้ฝุ่นออกให้แน่ๆก่อนครับขี้ฝุ่นที่ว่าแล้ว
แล้วก็ มีเม็ดแตกเนาะ
ได้ครับ
มีเม็ดแตกนะเพราะว่า เดี๋ยวบอก เอฟ ซี เนาะบางท่านขับขี่รถแบบว่าออโต้เนาะ จะได้ แก้ไขได้นะครับก็คือรถรถผมเนี่ยมันออกตัวแล้วมันมันมีเครือบ้างคือสั่นเครือบ้างแล้วก็ออกตัวอืดนะครับเพราะฉะนั้นชุด ชุด
ชุดข้าง
สายพานชุดข้างเนี่ยเราต้องมา
เช็คดู
ต้องเช็คก่อนเลยเบื้องต้นเนาะเพราะว่า เรารู้แล้วแหละคนคนขี่รถนะเขาจะรู้เองใช่ไหมช่างเล็ก
ใช่ครับ
จะจะสัมผัสเขาเรียกสัมผัสที่หก ช่างเล็กนี่อยู่หมู่บ้านน้อมน้อยนะทุกคนท่านใดที่จะมาซ่อมก็เรียนเชิญนะครับ อยู่หลัง หลังร้านไอ้เล้งนะครับสายห้านี่แหละ เลยตลาดนัด มาประมาณสองร้อยเมตรนะครับสองสามร้อยเมตรนะครับ ก็เป็นช่างฝีมืออีกคนนึงเนาะที่ ใช้อะไร แท้ถอดนะครับ ใช่ไหมใช้อะไรแท้ถอดนะฮะ หมายถึงแท้
ใช่คือหมายความว่า
แท้จากของผมนี่แหละเห็นไหมเนี่ยแท้ทั้งหมดเนี่ยแล้วก็ถอดออกมาล้างเอออย่าเข้าใจผิด เขา แต่ชื่อเขาอาจจะคล้ายๆกันนะเขาคือช่างเล็กนะฮะเขาไม่ได้ช่างใหญ่เนาะคนเนี้ย ช่างเล็ก นี่นะครับ
ไหน
Honda Click
เอาอะไร
Honda Click หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ นะ นี่นะทุกคน
ตัดอีกปะวะ ลองเขียนไว้
โอ้โห นี่ทุกคนเละเทะเลย เม็ด นี่นะที่ว่าช่างเล็กแกะออกมาแล้วแบบ คือนั่นแหละอย่างที่บอกถ้าไม่แกะก็ไม่รู้อ่ะ อืม นั่นแหละถึงเขาถึงเรียกว่าช่างไง ช่างนี่ก็แล้วแต่นะ จรรยาบรรณของช่างก็มีนะ แล้วแต่ช่างนะบางคนเขาก็ ซื่อสัตย์เนาะ บางคนบาง ซ่อมด้วยกันจนเป็นครอบครัวกันแล้วก็มีนะครับ บางคนบางช่างก็ไม่ซื่อสัตย์บางคนก็ซื่อสัตย์นะครับก็จะอยู่ได้นานเนาะ เห็นไหมลูกค้ามาหาเขาเยอะนะครับช่างเล็ก อันนี้ก็มาทำไดไดไดชาร์จเนาะ
มันเป็นสปริง
คันนี้เป็นไรช่างเล็ก
เปล่าว่าเปลี่ยนดินโชคไปเขาซื้อแกนมาที่มันเป็น
อ๋อแกน มันไม่นิ่มวะ
มันมันเป็นแกนแกน ก็เปลี่ยนพินไปมันมาตรฐานมันมันปึ๊ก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  พอหลวมด้วย
อ
เนี่ยือึกกักอึกกัก
ม
มันซับไม่ซับเลย
นี่แหละทุกคนก็ มี ลูกค้ามาแก้ไข นะครับ ปัญหาเกี่ยวกับการซ่อมรถมอเตอร์ไซค์เนาะ นะเห็น คือช่าง จะจะเก่งหรือไม่เก่งเนี่ย บางทีช่างเขาไม่ได้เก่ง ทุกทุกอย่างนะทุกคน นะครับ บางทีก็มันเป็นเส้นผมบางภูเขาก็มีเนาะ เนี่ยรถรอระหว่างซ่อมนะครับ หรือว่าประกอบใหม่รุ่นนี้นั่นอะไรเงี้ยเนาะทุกคน เห็นไหมวิบาก ก็เป็นธรรมดานะครับ ก็ ช่างก็จะประมาณนี้แหละ ดูดิ มีทั้ง โครงมีทั้งเอามากำลังซ่อม นะครับ ของรถเก่า อู้เยอะแยะนะทุกคนนะ อืม นะครับ รับชาร์จแบตเตอรี่ด้วยนะทุกคนนี่เห็นไหม นะครับ แบตเตอรี่ แบตเตอรี่สี่โวลต์ก็มีเหรอไม่เคยเห็นฮะ นั่นแหละ ถ้าเกิด มาทำแล้วไม่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ขัดข้องอะไรก็กลับมาที่เก่านะครับ กลับมาให้ช่างดูได้นะ เชื่อเปล่าว่า ผม ไม่ไม่ไม่กล้าทำที่อื่นนะจริงๆผมก็ผ่านร้านเยอะแยะนะ แต่ผมรอทำกับช่างเล็กอย่างเดียวเนาะ เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือคือความเชื่อใจหรือ เอ่อและก็อย่างคือ คุ้นเคย ใช่ไหมช่างเล็ก คุ้นเคยกับงานนั่นแหละหมายความว่าช่างเล็กเคยถอดให้ผมแล้วไงอะไรเงี้ย อืม แต่ว่า ช่างที่อื่นเนี้ย ผมก็ไม่ไม่ผมไม่รู้จักอย่างเงี้ยผมก็ไม่กล้า เอ่อ บางทีมันอาจจะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่าย อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ แต่ที่ส่วนที่สำคัญก็คือการพูดคุยมากกว่าว่า
ปรึกษาได้
มันแนะนำกันได้ใช่ไหมช่างเล็กแบบว่า
ได้ปรึกษาได้
อ่าปรึกษากันได้ แต่ถ้าช่างแบบแปลกๆ หรือว่าช่างที่เราไม่เคย เราจะไปพูดเยอะหรือ อ่าไป
เดี๋ยวหาว่าเรารู้มาก
ถามไปอะไรเงี้ยมัน
หาว่าเรารู้มาก
เออเดี๋ยวหาว่าเรารู้มากนะครับ แต่ว่าอันนี้เราพวกกันพอดี อ่า ต่อให้ไม่ได้ถามหรือว่าไม่ปรึกษาเขาก็รู้นะครับ เขาก็รู้ว่าจะต้องทำอะไรยังไงเนาะ อืม นี่นะ ใครจะซื้อ ใครจะซื้อหวยนะครับ ซื้อลอตเตอรี่หนึ่งหนึ่งสามเจ็ด ผมไม่เคยซื้อเนาะทุกคน ดูดิ โอ้โห เนี่ยนะเขาเรียกว่ารถออโต้ automatic นะครับ ค่าบำรุงหรือว่านะครับ ค่า service มันก็จะ มันก็จะสูงกว่ารถรถเวฟ นะครับรถโซ่อะไรประมาณนี้เนาะทุกคน นะครับ แต่ก็ไม่ได้สูงมากนะ นะครับ ก็ พอปันกันแหละนะครับ อืม นะครับ ช่างก็อยู่ที่ผลงานเนาะ นะครับ ผลงานช่างดีเขาก็ลูกค้าเขาก็มานะครับ ช่างเล็กนี่ผมก็รู้รู้จักต่อจาก เพื่อนผมอีกคนนึง เขาก็จะบอกต่อๆกันว่า จริงๆมันก็มีช่างใครช่างมันเนาะช่างเล็กนะ
ครับ
มันก็ไม่ได้ว่ากันนะว่า
ไม่ได้ว่ากัน
ใครจะไปคนไหนใครจะ
อยู่ที่ว่าใครอยากเอาทางไหนทางผิดทางถูก
เออ ช่างเล็กนี่เราเราเป่าทำความสะอาดกองได้ไหมเป่ากองอะไรเงี้ย
ก็ได้อยู่ครับแต่ว่าต้องถอด เป่าแต่รถไม่ได้ถ้าไม่เป่าเป่าได้
เป่า กองนี่มันมันอ๋อยังไม่เคยถอดมาเป่าหรอกมันก็กองใหม่นั่นแหละ
กองที่เปลี่ยนไป
ไม่เป่าไม่รู้ที่เปลี่ยนเปล่าไม่มั่นใจแล้วนานแล้ว รถผมก็จะออกเป็นแนวไอ้ อ่า ทรงสปอร์ตนะคล้ายๆพวกไอ้
ปีศาจปีศาจ
เออ ปีศาจป่ะเนี่ยดูดิ
ปีศาจ ดูหน้าหน้ารถจะเป็นปีศาจ
เป็นปีศาจ ตัวเล็กสวัสดีค่ะ อันนี้คือรู้อันนี้คือเจ้าของร้านตัวจริงนะครับ เจ้าของ ซี อี โอ เนี่ย สวัสดีค่ะ ซี อี โอ นะ เป็นเป็นเจ้าของอู่นะครับ อืม ดูดิทุกคนเห็นมันจะออกเป็น มีเอ่อไฟ ข้างๆนะ ไอ้ไฟด้านหน้า นะครับ ช่างเล็กนี่เขาไม่มีลูกน้องนะทุกคนเขาก็จะ ทำคนเดียว แล้วก็ไม่ได้ ไม่ได้เร่งงานเขาก็ทำไปเรื่อยๆไม่รู้ว่าสามมอไซค์สามคันแล้วที่ผมมาให้ช่างเล็กจัดการให้เนี่ย ไอ้ไอ้ไอ้นี้เม็ดนี่มันเป็นเม็ดทรง ทรงเดิมป่ะแต่มันหรือว่ามันต่างสี หรือแล้วแต่
มันมันมันมีมันมีทรงเดิม
แล้วแต่เบอร์อะไรเงี้ยเหรอ
ใช่
ไอ้พวกนี้มัน มันคล้ายๆ
อัน
เหมือนถ้าเปรียบเทียบรถโซ่มันจะประมาณไหนอะ
เสีย
เกี่ยว
ก็
สเตอร์ป่ะ
มันส่วนมากมันก็เหมือนเวลามันเราออกตัวขี่แล้วมันมันสั่นมันรู้
หรือหรือโซ่หย่อนป่ะ
ใช่มันกระตุก
อ่าถ้าเป็นรถโซ่ มันมันจะโซ่หย่อนแล้วก็เหมือนหรือว่าสเตอร์รูดอะไรเงี้ยเหรอสเตอร์หน้ารูดอะไรเงี้ยนะแบบว่ามันมันบางแล้วอะไรเงี้ย เออ
เวียนมันเป็นเหลี่ยม
อ๋อ ตอนประกอบแล้วนะทุกคน ใส่ชุดคาร์ดเข้าไปนะ แล้วก็ ใส่ชาม บางคนก็เคยเห็นแล้วเนาะบางคนก็ยังไม่เคยเห็นนะครับบาง เอ่อบางคนก็อยากจะศึกษานะว่า เกิดจากอะไรเงี้ยแต่วันนี้ผมก็ถ่ายไว้ อย่างนั้นแหละสร้างรายได้ แต่ไม่รู้จะมีคนดูป่ะ <laughs> เดี๋ยวนี้คนดูน้อยลงแล้ว
คนทำกันหมด
คนทำกันหมด
เอาเรื่องจริงนะ
คนทำเยอะ
โอ
แต่แต่แต่ผ่านหรือยังอันนั้นอันอีกเรื่องนึงเนาะ
้ ใช่ผ่านไม่ผ่านนี่
แต่เราเราผ่านแล้วไงเราผ่านแล้วเราก็เราเราก็รอลงอย่างเดียวไง
นี่ผมว่า อืม
แต่คนยังไม่ผ่านเขาก็ สู้นะนี่คุยเรื่องทำช่อง YouTube นะทุกคน แต่บางคนก็ถ่ายไว้ เป็นที่เขาเรียกอะไรถ่ายเก็บไว้ดูเป็นที่ระลึกหรือว่าย้อนอดีตอะไรเงี้ยนะอาจจะกลับมาดู
ใช่ อืมว่าเราทำอะไรบ้าง
เออ
อยากรู้อยากเห็น
ผมก็ถ่ายไว้เกือบทุกคันแล้วน่ะรถผม ไอ้ที่ผมสัญญายมาแต่แรกๆอ่ะ ไอ้ที่มาบอกสาเหตุอ่ะมันมันมีมีมีส่วนเกี่ยวข้องไหม มีใช่ไหม
เม็ดมันแตก
เต็มเต็มเลยใช่ไหม
ใช่
อ่า แต่ไอ้ระบบไฟลวงไฟลวนนั้นก็
คนละแบบกัน
คนละแบบกันเนาะแต่แต่ตัวนั้นผมก็จัดการไปแล้วแหละ
สตาร์ทหน่อยสตาร์ทหน่อยครับ
อ๋อ ก็คือรถออกตัวสั่นเครือเนี่ยคือสันนิษฐานได้เลยว่าต้องเกิดกับชุดข้างก่อนเบื้องต้น
ใช่
เป็นหลักนะครับแล้วก็ระบบไฟนั้นก็ มันก็จะมีส่วนบ้างแต่ว่ามันก็เป็นอีกเรื่องของเครื่องยนต์ใช่ไหม
ครับผมสตาร์ทเครื่องหน่อยครับ
ทุกคนดูกองนะครับเละเทะ
นี่เป่าออกแล้ว
ช่าง ช่างบอกว่า
นี่เป่าออกแล้วนะ
ช่างบอกซื้อใหม่เถอะว่างั้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผ่านร้านเดี๋ยวแวะซื้อนะครับ กอง คลิกร้อยห้าสิบ ตอนนั้นอะไรก็เหมือนกันเนาะร้อยยี่ห้าร้อยห้าสิบก็มันบล็อกเดียวกันใช่ไหม
ใช่ บล็อกเดียวกัน อันนี้ใส่ไปก่อนใส่พอให้ว่ามีกองก่อนเดี๋ยวลืมซื้อ
อืม
ก็ใส่ไปให้ก่อนเฉยๆไม่ไปใส่หลังแกะมาดูเห็นชัดเจนแล้ว อันนี้เราคนธรรมดาเราใส่ได้
ได้ได้นะ แต่ถ้าไม่ถอดก็ไม่รู้อีกอะเมื่อกี้
โอ้มันก็ไม่นานเท่าไหร่มันก็เปรียบเทียบว่าเป็นปีอยู่นะ
อืม
ตั้งแต่ออกมาแล้วนะ ใช่ป่ะหรือ
ปีกว่าแล้ว ออกมา อ่าเดือนนี้อะไรตุลาใช่ไหมออกสิงหาน่ะ สิงหากันยา ตุลาสามเดือนปีกับอีกสามเดือน โอเคขอบคุณทุกคนนะครับผมเอาไว้แค่นี้ดีกว่านะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ